โอ้ ยิ้มด้วยยิ้มด้วยยิ้มด้วย เอาเต้นแรงๆค่ะลูกเต้นแรงๆ
ขอสามชาหน่อยครับ พี่ครับสามชาหน่อยครับ บีบแตรให้เต้นดังๆสับมันมันจะได้ไหมครับถ้าได้จะขอบคุณครับจากใจ เอฟ ซี ไม่รู้ว่าทำไมเห็นรถใหญ่ลุกเต้นรอแล้ว ชูสามนิ้วเป็นแถวยืนเรียงกันยังกะแดนเซอร์ รอรถใหญ่ผ่านมาตรงสายตาและพี่โชเฟอร์ เตรียมโดดเด้าโลดเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ ขอสามชาหน่อยครับ พี่ครับสามชาหน่อยครับ บีบแตรให้เต้นดังๆสับมันมันจะได้ไหมครับถ้าได้จะขอบคุณครับจากใจ เอฟ ซี ไม่รู้ว่าทำไมเห็นรถใหญ่ลุกเต้นรอแล้ว ชูสามนิ้วเป็นแถวยืนเรียงกันยังกะแดนเซอร์ รอรถใหญ่ผ่านมาตรงสายตาและพี่โชเฟอร์ เตรียมโดดเด้าโลดเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ ขอสามชาหน่อยครับ พี่ครับสามชาหน่อยครับบีบแตรให้เต้นดังๆสับมันมันจะได้ไหมครับถ้าได้จะขอบคุณครับจากใจ เอฟ ซี ขอสามชาหน่อยครับ พี่ครับสามชาหน่อยครับ บีบแตรให้เต้นดังๆสับมันมันจะได้ไหมครับถ้าได้จะขอบคุณครับจากใจ เอฟ ซี ขอสามชาหน่อยครับ พี่ครับสามชาหน่อยครับ บีบแต่ให้เต้นดังๆสักนั้นนั้นได้ไหมครับ ถ้าได้จะขอบคุณครับจากใจ เอฟ ซี
อ้าวขอบคุณครับลูกอ้าวเป็นยังไงผู้ปกครองแต่ละคนยิ้มไม่หุบเลย
อ่าเต้นได้สนุกมากเลยนะคะ
ลุ้นก็ลุ้น
อ่านะคะผู้ปกครองสามารถมอบพวงมาลัยข้างหน้าได้เลยนะคะ
อ่าชุดต่อไปเป็นปหนึ่งเตรียมพร้อมนะลูกอ่าผู้หญิงก่อนอ่าผู้หญิงก่อน
อ่ายืนรอยืนรอ
ผู้หญิงก่อนผู้หญิง
นะคะ
ไปขึ้นทางนู้นแล้วก็ไปยืน standby ไว้ข้างหลังมาตามครูเก๋มา